มื้อนี้มาตามถอดรหัสลาวหกตัวพอลี่เนาะค่ะ มื้อวานนี้เพิ่นให้สี่หกออกสี่ห้าเนาะค่ะพลาดไปแต้มหนึ่งเสียดายเนาะค่ะ มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วขอแก้มือใหม่เนาะค่ะ งวดของวันที่สองคือมื้ออื่นเนาะค่ะ เพิ่นให้มาแล้วคัดสรรมาเป็นพิเศษ ปีใหม่เพิ่นว่าสิมีแต่เงินไหลมาเทมาเนาะค่ะ เลขลาวหกตัวเพิ่นก็จะเข้าดีๆไปตลอดเพิ่นว่าบัดนี้ เพิ่นจะให้เป็นตัวใดไปตามพอลี่กันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ปีใหม่เนาะอวยพรให้เพิ่นนำมื้อ
มื้อนี้ มื้อนี้ปีใหม่แล้ว ปีใหม่เข้าพ.ศ.ใหม่พ.ศ.
หกเก้า
หกเก้า
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆอวยพรไป
ขอให้
เอฟ ซี
เอฟ ซี ผู้ใดเข้าดาวบ่เข้าดาว ก็ขอให้โชคดีสำหรับปีใหม่อันไหนแนวเก่าๆก็ให้ถิ้มไว้ปีเก่าพู้นล่ะแนวมันบ่ดีแนวบ่ดีในปีเก่าบ่ต้องเอามาเอาแต่แนวดีๆมาใช้ชีวิตในปีใหม่ ขอให้ เอฟ ซี มีเงินมีทองในการลงทุนจับอันใดบายอันใดก็ให้เป็นเงินเป็นทองหมดในปีใหม่สำหรับปีมะเมียครับ ขอให้ เอฟ ซี โชคลาภตลอดปี ครับมาหันมาเบิ่งอันอันลาวพัฒนามื้อคืนนี่ครับ มื้อคืนนี่ออกมามันเป็นอิหยังคุณตุ้ยเบิ่งบอกว่า
มื้อคืนมันออกกัน
มื้อคืนนี่
เก้าเจ็ดสี่
นี่มันออกนี่นะครับ เก้าเจ็ดสี่
ห้าสี่
ห้าสี่หนึ่ง ของพ่อใหญ่ลี่ สามสี่ศูนย์ พ่อใหญ่ลี่หาสามตัวที่จริงมันมันสิเป็นเลขเลี่ยงเด้อครับเด้อนี่ให้เข้าใจบัดนี้สิบ่ปล่อยให้หาสามสิบ่ปล่อยเอาตัวเด่นมาหาสามตัวสิปล่อยเต็มสูตรของมันมาเลยคือสิบ่เอาเอาตัวอื่นมาแทน มันนี่เป็นปกติมันก็ต้องเป็นสามสี่ห้ามันก็สิเป็นถูกของมันอันนี้ก็ หกเจ็ดแปด มันนี่เป็นจังซี่ครับ บัดนี้เฮามาเบิ่งของใหม่ครับ
ตาลายแล้ว
คือ ผู้ลางคนก็สิว่าเอ้า
ออกแล้วจังมาเว้า
เลขบ่เลขมันคือมั่วกันน่ะนะ เพิ่นว่าเลขมันมั่วกันมันคือจังบ่เป็นแนวทางเป็นคือจังของสูตรของหยังที่จริงของพ่อใหญ่เลียกำลังไล่กำลังหาอยู่ครับ กำลังหากำลังสิวางแต่ว่าก็ ความจริงก็อยากหาสามตัว พอวกมาหาสามตัวปั๊บ มันก็มีหลุดมีพลาดมาแนวเดียวบ่เห็นครับ แนวเดียวบ่เห็นแนวพ่อใหญ่ลี่บ่ฮู้คือกัน ก็เลยว่า เอาแบบมีความหวังได้หลายเลยดีกว่าแล้วแต่มันสิบ่ได้สามตัวก็บ่เป็นหยังขอให้มันได้เป็นสองตัวก็ได้
โอ้ สองตัวก็พอแล้ว
บัดนี้ สิให้มาเบิ่งของวันที่ เอาวันที่เท่าไหร่คุณตุ๋ย
โอ้ยไอ้ของมันออกผ่านมาแล้ว อันนี้ของยี่สิบเก้า
ติ
อืมสามสิบเอ็ดเด้อว่า
บัดนี้เป็นของวันที่
เอาแบบบ่คัดเพิ่นก็ว่าเพิ่นเอาหาออกอีหยังนี่ล่ะค่ะเมื่อวานบ่แม่นว่าออกแล้วจังมาเว้าเด้อค่ะเพิ่นออกแล้วมา
บ่แม่นออกจังมาเว้าครับ มันสิเป็นลักษณะคือว่านี่แหละครับนี่เพราะงี้เลยเอาว่า
ก็เลย บ่ต้องเอาออก
สิ หามาให้สามตัวนะครับ มันมันก็เลยคัดเอาตัวเด่นมา มันก็เลยมีความผิดพลาดสูงเบิ่งแล้วก็ได้ ก็เลยว่าบัดนี้สิปล่อยแบบว่าเฮาถือสองตัวก็ยังสิดีกว่านะสิปล่อยเต็มสูตรให้เด้อครับเด้อ สิบ่เอาคัดเด่นมาหาสามตัว
หกสองตัวมันก็ คักแล้วบ่ต้องไปสามตัวดอกว่าแต่มัน
งวดนี้มันก็สิมันท่วมกับเลขอัน
ไทย
ไทยครับ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยวันนี้ก็ให้ไปแล้วเด้อครับเด้อ อันนี้ มาเบิ่งเต็มสูตรของมันครับ นี่คือเต็มสูตรของมัน ถ้าเป็นเลี่ยงเลี่ยงตัวไหนมันสิเลี่ยงนำกันครับ ก็เรียกว่า
อันนี้ได้ออกบ่บ่ติ
ฮะอันนี้บ่ออก
มันบ่ต้องไปหา
บ่หาตัวเด่นมาแทน เพราะว่าคันเราหาตัวเด่นมาเราหวังสามตัวเกินไป หาตัวเด่นมามันพอมาหวังสามตัวปั๊บมันมันหลุดหลายโพดหลุดหลายเที่ย ก็เลยเป็นอันว่าโอ้มันบ่ดีปานใด ก็เลยสิเอาเต็มเต็มชุดของมันเลยนะครับเนี่ย ถอดมาจั่งใดเอาจั่งซั้นเลย สิบ่คัดเอาตัวเด่นมาอีก คือถอดได้จั่งซี้ล่ะ
ก็มี ห้าหกเจ็ดศูนย์เก้าแปด เด่นห้ากับเก้าเบิ้ลสามสามสองสองเนาะค่ะจับสามตัวห้าเก้าแปดศูนย์ห้าเก้า จับสองตัวก็ห้าศูนย์ห้าเก้า ห้าแปดเนาะค่ะเออ เอฟ ซี นั่นก็ มันบ่มักอันพอลี่จับให้ก็ จับเอาภายในหกตัว
เพิ่นว่าพ่อใหญ่ลี่จับมั่วพ่อใหญ่ลี่ก็เลยว่าอธิบายให้รู้ครับ ที่จริงคัดหาเลขเด่นไปใส่ให้เพื่อหวังสามตัวครับพอหวังสามตัวปั๊บ มันเลยมีการผิดพลาดหลายกว่า ก็เลยคิดว่าสิปล่อยเต็มชุดของมันเลยถอดได้จั่งใดสิวางแบบนั้นเลย โดยที่บ่คัดเอาตัวเด่นมาหาสามตัวครับ อันก็ว่าแต่มัน ได้สองตัวก็ถือว่าดีเนาะครับ
มาหาสามดอกเขาต้องว่าเขาสองตัวน่ะ สุดยอดแล้ว
เฮาก็อยากให้เพิ่นลงทุน มีโอกาสถึงสามถึงสี่ความหมาย
อ๋อ
ครับแคปไว้เด้อครับเด้อ คันผู้ใดเบิ่งแล้วฟังอธิบายเพิ่นสิเข้าใจ แต่คันผู้ใดเคียเบิ่งแต่ตัวเลขซื่อๆนั่นเพิ่นสิบ่เข้าใจว่าพ่อใหญ่ลีหาเลขจั่งใดคือหลุดหลายเที่ยแท้คือจั่งอันนั้นหลายเที่ยแท้นะบัดนี้มื้อนี้เลยถือโอกาสอธิบายเลย อธิบายช่วงปีใหม่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ก็สิมีผู้โชคดีอยู่ดอกบัดนี้เพราะอันปีใหม่เข้าปีใหม่แล้ว
เอฟ ซี ก็สิว่าโอ้ออกแล้วจังมาเว้าว่านั่น
อืม
บ่อยากนั่นดอกเพราะว่าคนเพิ่นจะคอมเมนต์
ที่จริงบ่อยากเว้าเดะแต่ว่าเพิ่นมีผู้ถามมาว่าเลขมัน มันจับแบบใดคือจับมั่วคือจับอันนั้นแทนนะที่จริงเลขของพ่อใหญ่ลีนี่สิเป็นจั่งซี้เด้อครับนี่ ตัวใดอยู่บนนี่
มันสิบ่ได้กลับ
มันสิเป็นอยู่หน้าครับเป็นสองตัวครับ แล้วก็ตัวใดอยู่แถวเดียวกันจั่งซี้ตัวใดอยู่หน้าคืออยู่หน้าครับ มันสิเป็นแบบนี้คันสมมุติว่า มันสิออกคู่หลังจั่งซี้มันสิเป็นหกเจ็ดจั่งซี้ก็คือหกเจ็ดเลย
บ่ได้กลับ สังเกตเบิ่งอยู่เดะเนาะ
พ่อใหญ่ลีสิหาแบบว่าบ่ต้องกลับครับ
บ่ได้กลับเด้เลขเพิ่นสังเกตเบิ่ง
ครับ
มันเรียงอยู่แบบใดก็คือแบบนั้นแม่นบ่
บัดนี้เอ่อแม่นมันก็สิดีสำหรับผู้ลงทุน ผู้ลงทุนก็สิมั่นใจจักหน่อยคันเห็นมันบ่ออกอันนั้นแม่นบ่บ่ออกกลับ
ค่ะ ค่ะ ถ้า เอาไม้บรรทัดมาหน่อยสิชี้เพิ่นเบิ่งมันว่าว่ามันออกออกแบบบ่กลับแหม
ก็เลยอั่น เอออยาก
นี่มันจะเป็นจั่งซี้เนาะค่ะเนี่ยถ้า ถ้าห้าศูนย์มันก็จะห้าศูนย์แบบนี้ มันมันบ่ได้ศูนย์หามันบ่กลับแม่นบ่
บ่บ่
ถ้า ถ้าหกเก้ามันก็จะหกเก้าแบบนี้บ่แม่นเก้าหกครับ สังเกตเบิ่งมันบ่ได้กลับอีหลีค่ะ ถ้าห้าหกก็คือห้าหกจั่งซี้ ถ้าเจ็ดแปดก็คือเจ็ดแปดบ่แม่นแปดเจ็ดบ่ได้กลับ มันออกตรงตัวเลขพอลี่เนาะค่ะ
เดี๋ยวสิให้เพิ่นอธิบายให้เพิ่นเบิ่งชัดๆเลยก็ได้
เพิ่นว่าสูตรบ่ต้องกลับเอาเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่ง
นี่ แล้วก็สมมุติว่าคือจั่งที่มันอั่นออกผ่านมาครับ ที่มันออกผ่านมามันออกไอ้
อิหยังตาลายเด้อน่ะเฮ็ดหยัง
บ่ที่มันออกผ่านมาจั่งมันออกศูนย์สามของวันที่เท่าไหร่คุณตุ๋ย
ของมันสิยี่สิบเก้าก็บ่ได้กลับเลยนี่มันจะออกแบบนั้นมันออกศูนย์สามแบบนี้ไหมคะมันบ่ได้กลับ
นะครับ
มันจะอยู่จั่งซี้ล่ะศูนย์สามก็คือศูนย์สามเนี่ยเพิ่นจับได้เนาะนี่มือออกศูนย์สามเพิ่นจับได้ค่ะ
มันสิเป็นลักษณะนี้ครับ ครับ เดี๋ยวเพิ่นสิงง อันนี้เป็นของอันใหม่ก็คือ
ค่ะ
อยากให้เพิ่นเบิ่งแบบเข้าใจ
ค่ะ
มื้อนี้พญาลีถือว่าอธิบายแล้วเด้อครับเด้อบ่ต้องถามอีกว่าจับอันนั้นอันนี้มามั่วกัน คือบ่เห็นเป็นคือจั่งเลขสูตรเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
เลขสูตรของเพิ่นก็ไปเบิ่งอยู่ว่าของเพิ่นก็ต้องเรียงคือกันที่จริง ของพ่อใหญ่ลีก็เรียงคือกัน แต่ว่ามันบ่แม่นสูตร มันเป็นการถอดรหัสมา
ค่ะ ค่ะ
มันก็อาจสิมี ตัวบ่สวยคือเพิ่นปานใดก็มันก็คล้ายๆกันมาคิดเบิ่งแล้ว บัดนี้สิบ่หาตัวเด่นมาหาสามตัวครับ เพราะว่าหาสามตัวให้ เอฟ ซี นี่มัน มันคือบ่ค่อยพ้อสามตัวปานใดนะแต่เก่ามันก็เข้าดีอยู่ แต่บัดนี้มัน มันเป็นหาสามตัวยากๆก็เลยสิวางเต็มชุดให้ พอวางเต็มชุดให้แล้วก็สิเข้าใจเนาะครับเนาะบัดนี้ ความผิดพลาดมันก็สิน้อยลงครับ
แต่ก่อนๆสามตัวเขาดีอยู่ได้สามตัวสี่ตัวเนาะ
ดีอ่า ดีบ่ดีก็พลาดยากพุ่นละเพราะว่ามันอัน มันได้วางเต็มของมันก็เบิ่งมาตลอดอยู่ว่า
โชว์
ถ้ามันเป็นอัน เต็มตามชุดของมันเลยนี่ มันสิเรียงกันอยู่ แต่มันสิสลับทางกันเรียงสลับทางกัน
เอาโชว์อีก
มันสิเฮ็ดให้อัน
โชว์อีกเสียวสุดท้าย
มันสิเฮ็ดให้เลขนี่บ่ต้องกลับครับ
อ่าโชว์อีกเสียวสุดท้ายเอาได้เวลาแล้วค่ะ
ครับแคปไว้เด้อครับเข้าใจแล้วเนาะครับเนาะ
อ่าสรุป สรุปลาวพัฒนาพอลี่ของวันที่สองเนาะค่ะมกราเพิ่นให้มาก็มีห้าหกเจ็ดศูนย์เก้าแปดเด่นหากับเก้าเบิ้ลสามสามสองสองจับสามตัวกับห้าเก้าแปดศูนย์ห้าเก้าจับคู่ห้าศูนย์ห้าเก้าห้าแปดแค่นี้เด้อค่ะขอให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆมันๆใส่ปีใหม่เนาะค่ะมื้ออื่นให้มีเงินค่าน้ำมันกลับบ้านกลับกรุงเทพเนาะผู้ใดขึ้นมาจากกรุงเทพก็ได้ให้ได้มีเงินลงไปเติมน้ำมูกน้ำมัน
ขอให้โชคดีตลอดปีหกเก้าเด้อครับเด้อ
เงินทองไหลมาเทมา <laughs> ก็ให้ร่างกายแข็งแรงเนาะปีใหม่ก็ได้ก็ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเงินทองไหลมาเทมา
ผู้ใดเฒ่าแล้วก็อย่าจะให้เฒ่าไปอีกคือจั่งพ่อใหญ่ลีเด้อครับเด้อพ่อใหญ่ลีบ่ยอมเฒ่าเด้
บ่แม่น ก็ปีใหม่ก็เฒ่าไปอีกเพิ่มไปอีกปีหนึ่งเนาะค่ะ
บ่ยอมเฒ่าบ่ยอมเฒ่า
ก็ให้โชคมันๆก็มีแต่แนวสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเงินทองไหลมาเทมาเนาะค่ะสุขภาพแข็งแรง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน สวัสดีค่ะ